ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับคลิปเฉลยแนวข้อสอบเข้าม.1 นะคะ คณิตศาสตร์นะคะ วิชาคณิตศาสตร์ วันนี้ ครูมิ้นนะคะจะมา เฉลยข้อสอบเกี่ยวกับเรื่องของ ปริมาตรนะคะ การหาปริมาตรของ ทรงสามมิตินะคะ รูปทรงสามมิติ นะคะ ค่ะ ก็สำหรับน้องๆที่ดูแล้ว เข้าใจไม่เข้าใจยังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะคะ วันนี้เราไปดูโจทย์กันค่ะ ถังทรงกระบอกใบหนึ่งนะคะ วัดเส้นผ่าศูนย์กลางได้ยาว 0.56 เมตรนะคะ หน่วยเป็นเมตรนะคะ สูง 1.3 เมตรนะคะ เขาบอกว่าโจทย์บอกว่าถ้าถังเนี่ยบรรจุน้ำไว้เศษ1/4ของความยาวของถัง นะคะ ถังมีน้ำกี่ลิตร ถังมีน้ำอยู่กี่ลิตรนะคะ สิ่งแรกที่เราควรจะทราบก็คือ เนื่องจาก เป็นรูปทรงกระบอกใช่ไหมคะเรามาวาดรูปกันก่อน รูปทรงกระบอกนะคะ นี่ทรงกระบอก โอเค ทรงกระบอก เส้นผ่านศูนย์กลาง นะคะ เส้นผ่านศูนย์กลางคือตรงนี้ 0.56 เมตรนะคะ แล้วก็ตัวถังเนี่ยสูง 1.3 เมตร นะคะ แต่สิ่งที่โจทย์ต้องการเนี่ย โจทย์ต้องการถามว่ามีน้ำกี่ลิตร เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องทราบก่อนว่าการที่จะทำเป็นลิตรเนี่ย เราก็จะต้องมีการเปลี่ยนหน่วย แต่ก่อนที่เราจะเปลี่ยนเนี่ยนะคะ เด็กๆต้องทราบเบื้องต้นก่อนว่า 1 ลิตรนะคะ 1 ลิตรเนี่ย หรือน้ำเนี่ยที่เราดื่มกัน 1 ลิตรเนี่ยนะคะ จะมีปริมาตรเท่ากับ 1,000 ลูกบาศก์ 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร นะคะ บาศก์เซนติเมตรนะคะ แต่หน่วยที่เรามีเนี่ย เราก็มีหน่วยเป็นเมตรด้วย ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการทำ เหมือนกับเปลี่ยนหน่วยเนี่ยนะคะ 2 รอบ รอบแรกก็คือเราก็จะต้องทำคำนวณปริมาตรเนี่ย ให้เป็นหน่วยเมตรให้เรียบร้อย แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเปลี่ยนเป็นหน่วยเซนติเมตรนะคะ แล้วก็ เราก็จะเปลี่ยนเป็น หน่วยลิตรอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วสิ่งที่เราต้องทราบข้อที่2ก็คือ1ลูกบาศก์เมตรนะคะ1ลูกบาศก์เมตร มีค่าเท่ากับ1ล้าน นะคะ1ล้านลูกบาศก์เซน นะเดี๋ยวตรงนี้เขียนให้เหมือนกันนะคะเป็นลูกบาศก์เซน รอบอ จุดค่ะโอเค อ่ะสิ่งที่ต้องไปทราบพื้นฐานก็คือ1ลิตรนะคะเท่ากับ 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร1ลูกบาศก์เมตรเท่ากับ1ล้านลูกบาศก์เซน นะคะโอเคเพราะฉะนั้นก่อนอื่นก็มาเริ่มกันเลยค่ะในส่วนของปริมาตรทรงกระบอกนะคะในส่วนของการหาปริมาตรทรงกระบอก เราก็จะใช้สูตรว่าปริมาตรนะคะ ทรงกระบอก ก็คือพื้นที่ฐาน นะคะ พื้นที่ฐาน คูณสูง ถ้าน้องๆจำสูตรได้ก็คืออาจจะใช้เป็นสูตร2ขอโทษค่ะ พาย r กำลัง2 h นะคะแล้วก็คือจริงๆแล้วพื้นที่ฐานของวงกลมพื้นที่ฐานของวงกลมเนี่ยก็จะหาได้จากพาย r กำลัง2และถ้าเราคูณความสูงเข้าไปคือความสูงเนี่ย h นะคะเราก็จะคูณเข้าไปอย่างนี้ น้องๆบางคนก็ไม่ต้องจำสูตรก็ได้ค่ะก็เขียนว่าพื้นที่ฐานคูณสูงแล้วเราก็รู้ว่าถ้าพื้นที่ฐานเป็นวงกลมเนี่ยเราก็สามารถเขียนพื้นที่วงกลมก็คือพาย r กำลัง2ได้ นะคะอ่ะอันนี้คุณมิ้นก็จะแทนนะคะในหน่วยของ r เนี่ยจะเป็นรัศมีแต่สิ่งที่โจทย์ให้มาเนี่ยคือเส้นผ่านศูนย์กลางและเส้นผ่านศูนย์กลางคือ 0.56 เพราะฉะนั้นรัศมีก็จะคือครึ่งหนึ่งนะคะก็จะเท่ากับ 0.56 เนี่ยหาร2นะคะตรงนี้ก็จะได้เป็น 0.28 เมตร นะคะอ่ะมาแทนค่ากันค่ะพายเนี่ยเราเห็นตัวเลขแล้วน่าจะตัดได้เพราะฉะนั้นครูจะใช้ 22 ส่วน 7นะคะ r กำลัง2ก็ 0.28 คูณ 0.28 นะคะความสูงก็คือเดี๋ยวขอเลื่อนนิดนะคะ ก็จะได้เป็น 22 ส่วน 7 คูณ 0.28 คูณ 0.28 นะคะแล้วก็คูณด้วย 1.3 นะคะก็คือความสูงตรงนี้ นะคะตรงนี้หน่วยยังเป็นลูกบาศก์เมตรนะคะลูกบาศก์เมตรโอเค หลังจากนั้นเราก็คิดเลขตัดได้ 0.4 นะคะก็ไปคูณเลขมานะคะทั้งหมดก็จะได้เท่ากับ 0.32 ลูกบาศก์เมตร นะคะเสร็จแล้วเราก็เอา ทำให้เป็นลูกบาศก์เซน โดยการใช้ เปลี่ยนให้เป็น เปลี่ยนเป็นลูกบาศก์เซน นะคะ โดยการใช้ 0.32 เนี่ยนะคะ คูณกับ 1 ล้าน 1 ล้าน นะคะ โอเค ก็จะได้เท่ากับ 320,000 นะคะ โอเค ตัวนี้ก็คือ 320,000 ลูกบาศก์เซน โอเคนะคะ อันเนี้ยที่เราหาเนี่ยค่ะ คือปริมาตรของน้ำที่อยู่เต็มถัง แต่สิ่งที่โจทย์ถามเนี่ย คือเราใส่น้ำไว้เพียงแค่เศษ1/4ของถังนะคะ เศษ1/4ของถัง เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเศษ1/4ของถังเนี่ย เราจะทำเป็นลิตรก่อน แล้วค่อยเปลี่ยน โอเค เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นลิตรก่อนดีกว่านะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยคูณเป็นลิตร เพราะฉะนั้นจะได้คำตอบเป็นลิตรเลยนะคะ จากนี้เราก็จะใช้ เปลี่ยนเป็น นะคะ เปลี่ยนเป็น ลิตร เปลี่ยนเป็นลิตรก็คือ 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร มีค่าเท่ากับ 1 ลิตร เราก็จะใช้วิธีการก็คือตรงนี้มี 320,000 ลูกบาศก์เซน แล้วก็หารด้วย 1,000 เลยค่ะ ตัดอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 320 ลิตร นี่หน่วยออกมาเป็นลิตรแล้วนะคะ คือสิ่งที่โจทย์ต้องการและลิตร นะคะ เพราะฉะนั้นเราใส่น้ำไว้แค่เศษ1/4จะมีน้ำ นะคะ เท่ากับเศษ1/4คูณกับ 320 เนี่ยนะคะ ก็จะออกมาเป็น 80 ลิตร แสดงว่าทั้งถังเนี่ยใส่บรรจุได้ 320 ลิตร แต่ว่าน้ำที่เรามีตอนนี้ก็คือเศษ1/4ก็คือประมาณตรงนี้เศษ1/4ยังไม่ถึงครึ่งนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 80 ลิตร โอเค คราวนี้ก็คือถ้าลูกๆบางคนเนี่ย คิดว่ามันจะยาวไปนะครู ผมทำมีลัดกว่านี้ไหม ได้ลูก ก็คือถ้าเราจะทำวิธีลัดเนี่ย เราไม่ต้องไปคำนวณความสูงทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ เราก็จะใช้เศษ1/4ของความสูงไปคูณ แต่ว่าเนื่องจากว่าถ้าเรามีความชำนาญเนี่ย เราถึงจะแนะนำให้ใช้ เพราะฉะนั้นถ้ามันมีโอกาสที่จะทำผิดได้ เพราะฉะนั้นก็คือถ้าเราทำตาม ลำดับไปเรื่อยๆนะคะ จะแม่นยำกว่า เพราะว่าเวลาเราไปทำข้อสอบในห้องสอบเนี่ย เวลาจะน้อย เราจะไม่มีเวลากลับมาทบทวน อาจจะไม่ทำไม่ทัน อาจจะไม่มีเวลากลับมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรทราบตรงนี้ก็คือ 1 ในเรื่องของการดูหน่วย การเปลี่ยนหน่วยนะคะสำคัญมาก เพราะฉะนั้นก็คือครูจะให้น้องๆเนี่ย ไว้แล้วอยู่ในสมุดสูตรของเราแต่จะอยู่หน้าสุดท้ายเลยค่ะลูก2หน้าสุดท้ายในสมุดสูตรเล่มเล็กของเรานะคะแล้วก็ให้น้องๆเนี่ยฝึกท่อง นะคะท่องแล้วก็ลองมาฝึกทำโจทย์ เรื่อยๆนะคะแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยก็ครูมิ้นจะมาเฉลย เนื้อหาเรื่องอะไรนะคะแล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะวันนี้ก็ฝากน้องๆนะคะ กด subscribe หรือกดติดตามนะคะใน YouTube ครูมิ้นนะคะในช่อง YouTube Channel ครูมิ้นกวดวิชาธิตาพรแล้วก็เป็น Facebook ของโรงเรียนกวดวิชาธิตาพรระยองนะคะมีข้อสงสัยหรืออยากให้สอนเรื่องอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็ทิ้ง คำถามไว้ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ